อันนี้คือแก่แล้วนะป้า
แก่เนี่ยอันเนี้ยใช้ได้แล้ว
นะ มันดังยังไงมันถึงกะ
ก็มันดังเสียงขนุนจ้ะปุ๊บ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 
จะ เหรอ
ถ้ามันยังไม่แก่มันก็จะดังแบบใช่แป๊ะแป๊ะเสียวเสียวหัว พอโดนจนเคล็ดแล้ว
อ๋อมันเคยหล่นแล้วป้า
จากเขาไม่มีแข้งมีขาเข้ามายังไม่บอกเราไงเพชร
โอ้ย
อันนี้จริงๆแล้วเก็บได้แล้ว
ใช่เนี่ยเนี่ยจะสุกแล้วเนี่ย
ฟังเสียงเสียงมันจะเป็นยังไงฮะ
มันดังปุ๊บปุ๊บเห็นไหม
แต่แป๊ะๆนี่มัน
อ๋อ
มันดังแป๊ะแป๊ะ
เนี่ยอีกสองวันสุกแล้วนะ สองสามวันเนี่ยสุกแล้ว
เสียงมันจะหลวมเสียงมันจะหลวม
เสียงมันจะดังคล้ายๆขนุนนะเสียงขนุน
เนี่ยอีกสองวันสุกเพราะว่าวันนี้
นี่นี่อันนี้
อังคารพุธพฤหัสศุกร์อีกสองวัน
ใช่ใช่วันนี้วันอังคาร
อีกสองวันศุกร์
อ๋อเนี่ยนะ
อีกสองวันศุกร์
แต่โดยรวมแล้วตัดได้เลยก็ได้
ได้ตัดได้เนี่ยลูกนู้นก็ได้
วันนี้
เฮ้ยลูกนู้นเหมือนจะสุกด้วย
วันนี้ป้า
สุกอีกลูกนู้น
ป้าสาวมาไม่ได้ธรรมดานะป้าสาวพานักรบมาด้วยเพื่อที่จะมาตัดทุเรียน
ใช่เอากายสิทธิ์มาด้วยเป็นมีดกายสิทธิ์เนี่ย
ครับมีดนี้
ดาบดาบไม่ใช่มีด
ดาบมีดนี้ถ้าตัดปุ๊บทุเรียนจะงอกงามขึ้นมาอีก
ใช่และ
จากต้นนี้มีทั้งหมดยี่สิบสามสิบลูกยังกลายเป็นร้อยลูก
จะอร่อยเนื้อเนื้อจะอร่อยเพราะว่าเล่มนี้
เชื่อมโดนอีกแล้ว เชื่อมโดนตลอดเลย
เดี๋ยวผมฟังเสียงนิดนึงฮะเสียงมันจะดังแบบนี้ที่ที่มันจะพร้อมกิน
ใช่จ้ะ
โป๊ะโป๊ะ
เนี่ยคือเสียงขนุนเรานี่แหละ
แต่นี่หวานแล้วนะ
จ้ะ
แล้ว
แก่แล้วเนี่ยอันนี้แก่แก่แล้วแต่ลูกนู้นอาจจะสุกนุ่นนุ่น
นั่นน่ะแต่เชื่อปีนได้ไหม
ป้าเชื่อไหมว่า
เฮ้ยฮะ
เฮ้ยแสดงว่าแสดงว่าป้าเป็นลิง
ชาติก่อน
ชาติก่อนเป็นลิงโอ้เก่งมาก
เพียวจริงๆอ่ะ
ดีแฮะป้าสาวไม่น่าเชื่อครับป้าสาวครับโอ้โห
นี่นี่คือชาตินี้
เดี๋ยวพอป้าสาวลงที่ดาโอ่งปีนต่อเลย
โอ้ย
สุกยังป้า
เออจะสุกแล้วเนี่ย
จะจะ
โอ้
แกแกเต็มที่เลย
จ้า
เนี่ย
โอ้โห
อย่างนี้เลยเหรอไม่มีกระดงกระไดเลยนะต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้วนี่ไงคะนี่ไงคะ
โอ้โหป้า
ระวังนะดังไข่นะ
ป้าโอ้โห
นั่นสุกเหรอ
ไม่สุกจ้ะแต่จะสุกแล้ว
แล้วอีกสองวันอีกสองวันสุก
ดีดีโอ้ยายนิ้วดีดได้ไงอ่ะ
ได้
ป้า
ได้มี
ได้ใช่ไหม
ใช่
กินก็หวานแล้วนะ
มันต้องดีดตรงไม่มีตา
ถ้าเอามากิน
หนามแล้วแบบอย่างนี้ เดี๋ยวผมมีวิธีแก้ ผมมีคนเสื้อแดงเลียหนามทุเรียนให้เป็นแตงโมได้
ฮะป้าสงสารทุเรียน
เอาเหรออุ้ยนึกว่าสงสารเลยคนนี้
ยังไงนี่นะเทคนิค
ambulance มาช้านะ
มาช่วงลองดูก่อน
หนัก
หนักนะ
เอาตอนนี้ก็ให้นักท่องเที่ยวเขามาเก็บเองเนาะ
จ้า
อ่ะเด็ดเลยพี่ โอ้โอ้โหแม่
รับสิสิรับสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประคองประคอง
ครับ คือตอนนี้ก็เหมือนกับเป็นสวนของเราเองเนาะเราขึ้นเอง
นี่ เด็ดมาจากต้นสดๆเลยครับจากลุงเชื่อม
น่า
ดูขั้ว
นี่เห็นไหม
ผม
ดูขั้ว
สุดยอด
อยากจะบอกว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยนั้น เดี๋ยวผมจะกินตรงนี้ให้ดูเลย
อ่า
เดี๋ยวไปกินกัน
เออ
เปลือกเลยค่ะถือว่าอร่อย
ฮะ ที่ดาโอ่งว่าไงนะ
กินทั้งเปลือกเลยค่ะ
กินทั้งเปลือกเลย โอ้อันนี้มีเหตุผลป้าป้าสาวอยู่ไหนครับป้าสาวอ่ะ
อืม
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะให้ป้าสาวปอกให้กิน
ใช่
ตรงนี้เลย
หอมไหมหอมไหมหอมไหม
หอมไหมหอมไหม
เดี๋ยว
ยกสิยกสิยกยก
โอ้โหกินทุเรียนหรือกินพวกเรา
กินจากปากไม่ติดปากอยู่เลย
นั่นน่ะดิ
เพราะว่าทุเรียนฟุ้งไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหแยกไม่ออก
เพราะเรากินมาอิ่มแล้ว
เดี๋ยวดู เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมก่อนว่าผ่าออกมาแล้วเราแหกออกมาแล้วเนื้อในจะเป็นยังไง
อ่า
อ่าภาษาบ้านผมเรียกว่าแหก
นี่แหละบ้านเดียวกันเลย
ก็เรียกว่าแหก
เหมือนกันใช่ไหม
อ่า
อร่อยยัง
แสดงว่าอร่อยเยอะ
เขาบอกว่าอร่อยยันหู
ชัดชัดเจนแล้วนะ อร่อยยันหู
ป้าป้าสาวแรงตายครับป้าสาวป้าสาวเป็นคนจากวัดไหนล่ะแรงตายเลย
อันนี้แบกไปเลยนะ แบกไปเรื่อยๆห้ามวางต้อง
ถือ
นะ
ต้องถืออันนี้ด้วยแหละ
แป๊บนึง
เถือะเถือะไม่เลย
กินทุเรียน
ชิมพี่ตุ๊
ชิมเงาะ
ชิมชิมชิม
บอกแล้วส่วนใต้ ส่วนชาวใต้จะมีทั้ง
อันนี้เงาะ
เดี๋ยวดูนะฮะ
อ่า
อันนั้นมะไฟหวาน
หวาน
หวานล่อน
หวานล่อนกรอบ
ร่อนเหรอ
โอ้โหมันไม่ใช่ร่อนธรรมดานะร่อนอย่างนี้เลย
ร่องเลยเหรอ
จ้า
ร้อนจริงๆแต่หนูว่าชิมแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวลูกจันทร์อดกิน
ยันห่วงหน้าห่วงนะ
ปลูกแล้ว
ปลูกทุกอย่างที่กินได้
ใช่ปลูกแล้วเราก็เหลือกินเราก็ให้เพื่อนฝูงกินเหลือเพื่อนฝูงเราขายเพื่อได้เอาตังค์มาให้ลูกหลานซื้อขนมกินหรืออมยิ้ม
ครับ ครับ
ใช่
แล้วป้าสาวทำมากี่ปีแล้วฮะสวนนี้
ส่วนนี้สิบห้าปี
สิบห้าปี
ค่ะ แต่ส่วนนู้นยี่สิบปีค่ะ
โอ้
ส่วนส่วนส่วนเล็กยี่สิบปี
ครับ
คุณลุงคุณลุงไปแล้วไปสวรรค์แล้ว
อ้าวแล้ว
ไปหกปีแล้ว
ไปสบายแล้ว
ไม่ไม่ไม่ตาม
นึกว่าป้าสาวจะไม่ยอมถ้าไม่ยอมต้องตามลุงไปนะ
ไม่ตามจ้ะจะอยู่อีกนาน
ครับ
ได้ได้ได้ก็ใช้พระเหลืองหลานชายคนเล็กมาลัยเคยยอม
โอ้
จ้ะถึงจะตามไปดู
คนเล็กกี่ขวบคะที่จะ
คนเล็กสิบขวบค่ะ
อ๋ออีกสิบปี
อีกสิบปีโอ้ยอีกสิบปีเราก็ยังหนุ่ม
นี้ยอมโอเคจ้ะ
นุ่มเหลือน้อย
วันนี้ขอเป็นวันต้อนรับลูกๆหลานๆนะ
ลูก
ารย์เขาบ่นมาบอกว่าป้าแม่
ใช่จ้ะ
โอเคโอเคอาจารย์มันบอกแม่เอาทุเรียนให้หนูลูกเอาหมดสิ
เนี่ยในลูกเนี้ยจะสองแปด
สองสองโลแปด
ปั๊บ
จ้ะ
ไม่มีตังค์พอซื้อ
ใช่ป้าก็สงสาร
แต่ก็อยากกินไง
เออป้าป้าขาย
ป้าสวนอื่นเขาขายสองร้อยทำไมป้าขายร้อยห้าสิบอ่ะ
พี่ขายร้อยห้าสิบอะยังคนสวยเขาพาคนมาตีคน
อืม
แต่อีกสองคนหรือคนนึงอะเงินน้อยเงินมีอยู่สองสามร้อยบาท แต่เขาก็อยากกินไง
อืม
ยังไม่ต้องมากเมื่อวานซื้อนี้ยายอ้อ
อืม
ยางคู่มากับคนกรุงเทพคนเทพซื้อไปห้าลูกยายอ้ออยากจะได้ป้าป้าลดให้หนูหน่อยได้ไหมโอ้อ้อเอาไปเลยไป
แต่เรามีลูกแก้ว
แจกอ้อไปเลยลูกนึงแล้วก็ขายร้อยห้าสิบหมดเลยจ้ะ
ครับ
เพราะว่าเผื่อแผ่คนที่ไม่มีตังค์
อ๋อ
จ้ะทีนี้คนที่มีตังค์ก็ต้องเผื่อแผ่ให้ภาษาหน่อยนึงภาษาว่าค่าปุ๋ยลูกละพันแปด
เจอหนูตอนนั้นหนูยังไม่
จ้ะ คือตรงนั้น
ใช่ใช่
เอาได้ตังค์แล้วเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยร้อยห้าสิบจ้ะ
พี่ปานเธอถ่ายรูป
แปดร้อยเจ็ดสิบ
จ้ะเดี๋ยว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 
ถ่ายลงเฟซก่อนอันนี้
เออ
อันนี้หนูจะเอาลงเฟซหนูไง
ทำไงก็ได้ภาษาสวยอะ
ไอ้ถั่วแย้วผมว่า จริง ๆอ่ะเขากินกันได้ไม่เยอะหรอกนะ
ถ่ายอยู่อะ